การแคร์คนอื่นมากกว่าแคร์ตัวเอง ความคิดของคนอื่นเนี่ยมีอิทธิพลกับเรามากๆเลย บางคนก็อาจจะมองว่าคนนั่นจะคิดกับฉันยังไง ทั้งในเรื่องของรูปร่าง หน้าตา ผิวพรรณ ทรงผม บางคนเอาความคิดเห็นของคนอื่นมามีอิทธิพล ในลักษณะของการที่กลัวที่ตัวเองจะคิดแตกต่างจากคนอื่น พอถ้าเรามองว่าเราคิดแตกต่างจากคนอื่นไม่ได้ มันก็จะทำให้ตัวเราเองค่อยๆไหลตามคนอื่นไปเรื่อยๆ จนไม่เป็นตัวของตัวเอง
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟ รัชดาพรศรีวิไล นักจิตวิทยาคลินิกค่ะ เชื่อว่าในสังคมไทยเนี่ยยังคงมีก้อนความคิดแบบนี้อยู่ นั่นก็คือการแคร์คนอื่นมากกว่าแคร์ตัวเอง ความคิดของคนอื่นเนี่ยมีอิทธิพลกับเรามากๆเลย บางคนก็อาจจะมองว่าคนนั่นจะคิดกับฉันยังไง ทั้งในเรื่องของรูปร่าง หน้าตา ผิวพรรณ ทรงผม สไตล์การแต่งหน้า รวมไปถึงรถที่ขับ บ้านที่อยู่ เงินในบัญชี หน้าที่การงานต่างๆ บางคนเอาเรื่องเหล่านี้มาคิดจนทำให้แบบเศร้า จิตตก ไม่เป็นตัวของตัวเอง ขาดความมั่นใจในตัวเอง แต่กับบางคนก็อาจจะสร้างเป็นความทะเยอทะยาน อัปเกรดตัวเองให้ไฮโซโก้หรู แต่ในขณะเดียวกันอะสวนทางกับเงินในบัญชี จนเดือดร้อนตัวเองและอีว่าที่มันมากไปกว่านั้นเลยเนี่ย บางคนเอาความคิดเห็นของคนอื่นมามีอิทธิพล ในลักษณะของการที่ กลัวที่ตัวเองจะคิดแตกต่างจากคนอื่น พอถ้าเรามองว่าเราคิดแตกต่างจากคนอื่นไม่ได้ มันก็จะทำให้ตัวเราเองค่อยๆไหลตามคนอื่นไปเรื่อยๆ จนไม่เป็นตัวของตัวเอง ถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนหนึ่งที่ยังคงสนใจสายตา คำพูดหรือความคิดของคนอื่นเนี่ย บางทีเราอาจจะเผลอทำสิ่งที่คนอื่นไม่ชอบ แล้วเราก็กลัวที่เราจะไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวที่จะแตกต่าง กลัวที่จะถูกเกลียด กลัวที่จะไม่มีใครคอย support เราเนี่ย แล้วสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้ชอบนิสัยแบบนี้ของตัวเองเอาซะเลย วันนี้ตัวอีฟเองเนี่ยอยากจะมาเล่าวิธีการในการที่เราจะรับมือกับตัวเอง ในวันที่เรารู้สึกว่าเราแคร์ความคิดของคนอื่นมากเกินไป อย่างแรกเลยอะค่ะคุณผู้ฟังเราอาจจะต้องตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วก็ย้อนกลับมามองว่าเพราะอะไรเราถึงต้องแคร์คนอื่นได้มากขนาดนั้น ในสังคมไทยของเราที่อยู่ในสังคมเอเชียเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันเป็นการอยู่กันด้วยหมู่คณะ เรามักจะเกาะกลุ่มกันอยู่ มันก็เลยตามมาด้วยการที่มีการต้องการการยอมรับ แล้วสังคมของเราเนี่ยก็มักจะปลูกฝังด้วยว่าเวลาทำอะไรจะต้องเกรงใจคนอื่น เวลาทำอะไรจะต้องคิดถึงคนอื่น มันก็เลยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยบางทีก็กลัวที่จะพูดอะไรออกไป กลัวคำพูดคนอื่น กลัวคนอื่นจะมองตัวเองไม่ดี ถ้าเราไม่ทำในแบบที่ ถูกสังคมวางมาตรฐานแบบนั้นไว้ แต่ก็ยังไม่ได้นึกถึงสาเหตุเลยว่าเราจะกลัวคนอื่นขนาดนั้นเพราะอะไร สุดท้ายแล้วอะไรเกิดขึ้นเขาก็ไม่ได้มารับผลในสิ่งที่มันเกิดขึ้น คนที่รับผลสุดท้ายก็คือตัวเราเองอยู่ดี นั่นแหละค่ะ ไม่ว่ามันจะออกมาในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม ลองถามกับตัวเองว่าเพราะอะไรเราต้องแคร์เขาขนาดนั้น หรือเพราะอะไรเขาจะต้องมามีอิทธิพลกับเราได้มากขนาดนั้น สิ่งหนึ่งเลยเนี่ย หลังจากที่เราย้อนถามตัวเอง เราอาจจะต้องกำหนดจุดยืนของตัวเองก่อนว่า จริงๆตัวตนของเราเป็นยังไง เราเองเนี่ยเป็นคนยังไง ถ้าไม่เอาความคิดของคนอื่นเข้ามารวมด้วยเนี่ย เรามองว่าตัวเราเองมีจุดยืนอยู่ตรงไหนบ้าง เพื่อทำให้เวลามีคำพูดความคิดของคนอื่นเข้ามาแล้ว มันจะได้ไม่เข้ามามีผลกระทบต่อตัวเรา จนทำให้เราเนี่ยไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง แต่การมีจุดยืนกับตัวเองเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าให้เรากลายเป็นคนหัวแข็ง แล้วก็ยืนในจุดที่ตัวเองจะต้องยืนเท่านั้น แต่การที่เรามีจุดยืนเป็นของตัวเองในวันที่มีคนมาเตือนเราหรือมีคนมาบอกเราเนี่ย เราก็อาจจะรับฟังแล้วเราจะนำไปปรับใช้หรือไม่ปรับใช้เนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ว่าตัวเราเองมองเห็นไหมว่ามันจะเป็นประโยชน์หรือมันเป็นโทษกับเรามากกว่ากัน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าในจุดยืนที่เรา ยืนอยู่แล้วการเป็นตัวของตัวเองในรูปแบบนี้แล้วเราก็มีความสุขกับมัน เราก็แค่รับฟังสิ่งเหล่านั้นเข้ามาแล้วก็ยังคงเป็นตัวของตัวเอง อย่างต่อมาเลยค่ะคุณผู้ฟังบางทีอาจจะต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนะคะว่าเวลาที่มันเกิดเรื่องหนึ่งเรื่องขึ้นมาหรือมีใครเอาความคิดอะไรมาใส่เราเนี่ย เราสนใจ ในสิ่งที่เขาพูดมาจนทำให้การสนใจในสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะปัจจุบันเนี่ยไม่ถูกมองเห็นเลยบางทีความคิดเรามันฟุ้งไปไกลมากกว่าที่เราจะหยุดความคิดของตัวเราเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจงอยู่กับตัวเองในปัจจุบันอยู่ในขณะที่มันกำลังเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นพยายาม หยุดความฟุ้งซ่านที่มีในตัวเองไม่ให้มันแผ่ขยายให้มันเป็นเรื่องที่มันค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทั้งๆที่บางทีคำพูดหรือความคิดบางอย่างของคนอื่นที่เรารับเข้ามามันอาจจะไม่ได้ใหญ่อย่างที่เราตีความออกไปก็ได้แต่ถ้าเราปล่อยให้ความคิดของเรามันวิ่งไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดเป็นความฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆแต่ตัวเราเองจะต้องตัดสินใจอะไร ด้วยการที่เราใช้ความรู้สึกจากปัจจุบันนี่แหละเป็นหลัก อย่างเช่นเวลาที่เราอยากจะได้ชุดอะไรอย่างเงี้ยอยากจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเราก็แค่ตัดสินใจกับตัวเองว่าเออเราชอบมันไหมแล้วถ้าเราซื้อมันเนี่ย เราอยากจะใช้มันอยู่ไหมแล้วเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าไหมที่จะต้องไปซื้อมัน ตัดสินใจแค่กับความคิดของตัวเองเนี่ยอีว่ามันก็ยากแล้วมันก็เหนื่อยมากพอแล้วนะคะคุณผู้ฟัง บางทีเราไม่ต้องไปนึกถึงหรอกว่าถ้าเราซื้อชุดนี้ไปแล้วคนอื่นจะมองเรายังไงนะ ถ้าเราใส่ไปแล้วมันจะโป๊ไหม มันจะดูไม่ดีไหม มันจะดูแพงไหม เอ่อ มันจะดูอะไรก็ตามที่คนอื่นน่าจะคิดแบบนั้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบ เราใส่แล้วเรามั่นใจที่เราจะใส่ชุดนี้ไปเดิน หรือเรารู้สึกว่า เออ เราก็อินไปกับชุดนี้ของตัวเองนะ อะไรอย่างเงี้ย อีว่ามันก็เหนื่อยละที่เราจะต้องตัดสินใจกับความคิดของตัวเอง เพราะฉะนั้นกลับมาอยู่กับขณะปัจจุบันของตัวเอง ตัดสินใจด้วยความรู้สึกในปัจจุบันจากเหตุและผลที่เป็นของตัวเอง โดยที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องไปสนใจหรือไม่ต้องไปแคร์ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะมีใครมาคิดหรือมาแสดงความคิดเห็นยังไง บางทีสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเข้ามามีอิทธิพลกับเราจนทำให้ตัวเราเองลังเลใจในการคิดแล้วก็ตัดสินใจกับหลายๆเรื่อง แล้วถ้าหากเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าการเลือกซื้อเสื้อผ้า อีว่ามันคงไม่คุ้มเลยถ้าเราจะต้องพลาดโอกาสอะไรหลายๆอย่างแบบนั้นไป สิ่งต่อมาเลยนะคะคุณผู้ฟังเราต้องยอมรับว่าไม่มีใครสนใจเรื่องของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ที่อีฟใช้คำว่า ไม่น่าจะมาสนใจเรื่องราวของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน คุณผู้ฟังลองสังเกตสิคะว่าถ้าในช่วงเวลาที่เขากำลังทำอะไรอยู่ บางทีเขาก็ไม่ได้มาสนใจ ไม่ได้มาโฟกัสที่ตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเกิดเขาจะต้องมาสนใจเราหรือมาโฟกัสที่เรา มันก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ เราคงมีบางอย่างที่จะมีผลโดยตรงกับเขา ทุกคนล้วนจะสนใจในสิ่งที่เป็นตัวเองเป็นหลัก มันจะฟังดูแล้วเหมือนกับเราเห็นแก่ตัวใช่ไหมล่ะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรา เราถึงจะสนใจสิ่งเหล่านั้น นั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์มากๆเลยที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา หรือเขาไม่ได้มามีอิทธิพลอะไรกับเรา เขาก็คงไม่มาสนใจในตัวเราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ว่าจะเป็นการตำหนิติเตียน หรือเป็นการด่าทอ สิ่งหนึ่งที่มันแสดงออกมาแบบนั้น แล้วมันทำให้เราเอาความคิดแบบนั้นเข้ามาตัดสินตัวเราเนี่ย อีเชื่อว่าเขาก็คงมองว่าเรามีอิทธิพลอะไรบางอย่างกับตัวเขาเอง แต่ละคนก็มีชีวิตของตัวเองในการที่จะต้องรับผิดชอบ ทั้งการที่เราจะต้องรับผิดชอบความรู้สึกของตัวเอง รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง อีว่าแบบเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าไม่มีใครที่จะมาสนใจเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่มีผลโดยตรงกับเขา แล้วอีกอันนึงที่อีฟค่อนข้างเชื่อแล้วค่อนข้างแน่ใจก็คือ แทบทุกคนเลยเขาจะโฟกัสตัวเองเป็นหลัก มันก็เลยอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราละที่เราจะต้องแบบไปโฟกัสที่เขาด้วย แล้วเราจะต้องไป สนใจเพราะว่าอะไรกับคนที่เขาเอาความคิดแย่ๆมาใส่เรา หรือเขามาพูดแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวเองเลย ลองมีคนอื่นมา ด่าหรือมาพูดคำเดียวกันกับ ที่เขาพูดกับเราเนี่ย เชื่อว่าเขาเองเขาก็คงไม่มีความสุขเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ยอมรับข้อนี้ให้ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราทุกคนเนี่ยไม่ได้สนใจใครแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเนี่ยแหละมีหน้าที่ที่จะต้องกลับมาโฟกัสตัวเอง ใส่ใจในตัวเอง แล้วก็สนใจในความรู้สึกแล้วก็ความคิดของตัวเองเป็นหลักจะดีกว่า สิ่งต่อมาเลยเป็นสิ่งที่มักจะพูดถึงในหลายๆครั้ง นั่นก็คือการที่เราจะต้องรักแล้วก็ยอมรับในตัวเองให้ได้ก่อน เพราะนั่นมันคือแก่นแท้มากๆเลยของการที่เราจะสามารถสร้างความมั่นใจในตัวเอง หรือการที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่บนความพึงพอใจของตัวเองเป็นหลักได้อะเราจะต้องมีในเรื่องของการรักแล้วก็ยอมรับในตัวเอง เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปยืนอยู่บนพื้นฐานของความคิด ความรู้สึกของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา มันอาจจะบ่งบอกได้ว่าตัวเราเองอาจจะไม่มีในเรื่องของ self confidence หรือความไม่มั่นใจในตัวเอง และบางทีมันก็จะตามมาด้วยความรู้สึกแบบ low self esteem ตามมาด้วย หรือการที่เราแบบไม่ค่อยพึงพอใจในตัวเองเอาซะเลยอย่างเงี้ย แล้วถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้ที่มันมากๆ บางทีมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพจิตใจของเราตามมาด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยค่อยๆฝึกรักในตัวเองให้ได้ในทุกๆวัน ไม่ต้องเติมตัวเองด้วยความรักแบบทีละเยอะๆ แต่ค่อยๆใส่ดูแลตัวเองทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆให้มันดีขึ้น เช่นการเลือกอาหารที่มันอร่อยมีประโยชน์กับตัวเอง การฟังเพลงหรือทำกิจกรรมที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขของตัวเราเอง หรือกับบางคนเนี่ยอาจจะใช้ธรรมชาติบำบัดไปอินอยู่กับการเที่ยวทะเล ไปนอนบนภูเขา ไปแคมปิ้ง โห แล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงฤดูหนาวด้วย อีเชื่อว่าการให้ธรรมชาติบำบัดเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ตัวเราเองกลับมามีความสงบกับตัวเอง แล้วก็กลับมารู้สึกรักตัวเองได้ด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการที่เราจะสร้างความรักแล้วก็การยอมรับในตัวเอง แต่อย่าลืมว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถยืนอยู่บนความรู้สึกแบบนั้นกับตัวเองได้ และเราเอาตัวเองไปผูกติดกับความคิดของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ตัวเราเองก็จะไม่ได้เป็นคนที่มีความสุขมากไปกว่านั้นเนี่ย เราอาจจะรักคนอื่นมากกว่าที่เราจะกลับมารักตัวเองด้วยซ้ำนะคะ อย่างสุดท้ายที่อยากจะบอกคุณผู้ฟังเลยก็คือ ตัวเราเองไม่สามารถทำให้ใครพึงพอใจได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บอกแบบนี้เลยก็คือ ใครหลายๆคนเนี่ยแม้จะพยายามทำดีมากเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วบางทีเราก็จะไม่ได้รับกลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เราทุ่มเทไปใช่ไหมล่ะคะ นั่นแหละค่ะถึงเป็นที่มาของคำที่บอกไปว่าจริงๆแล้วตัวเราเองไม่สามารถทำให้คนอื่นพึงพอใจในตัวเราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ใช่กับทุกๆเรื่องที่เราจะสามารถทำให้เขาเกิดเป็นความพึงพอใจได้ นั่นคือสัจธรรมของความเป็นมนุษย์มากๆเลยค่ะคุณผู้ฟัง บางทีเนี่ยตัวเราเองก็ต้องยอมรับว่ามันจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่แม้เราจะทุ่มไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะกลับมาแค่ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือกลับบางคนอาจจะกลับมาเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะได้น้อยกว่านั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรายอมรับข้อนี้ได้ว่าเราไม่สามารถสร้างความพึงพอใจให้กับใครทุกคนได้ มันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมองเห็นว่าจริงๆเขามีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้นได้ เราเองเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินว่ามันควรจะเป็นในรูปแบบไหน แล้วมันควรจะออกมาเป็นความพึงพอใจได้เท่าไหร่บ้างเนี่ย มันก็คือตัวเราเองค่ะ เพราะสุดท้ายท้ายที่สุดเลย แม้เราจะทำให้เขาดีมากเท่าไหร่ เขาอาจจะไม่มองเห็นว่ามันคือความดีที่เราทุ่มเทไปก็ได้ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย อยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยค่อยๆกระจ่างกับตัวเองแล้วนะคะว่าเราอาจจะไม่ควรเสียเวลาไปกับการที่คนอื่นมาใส่ความคิดกับเรา หรือคนอื่นเขาจะมองเรายังไง คนอื่นเขาจะวิจารณ์ตัวเราเองมากแค่ไหน บางทีเขาอาจจะวิจารณ์เรามากเกินกว่าที่มันควรจะเป็นด้วยซ้ำไป ท้ายที่สุดทุกคนก็ต้องรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเราเอง มากไปกว่านั้นเลย ทุกคนต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเอง เรามีสิทธิ์ที่จะออกแบบตัวเองยังไงก็ได้ เพราะชีวิตเป็นของเรา เราอยากจะเลือกให้ชีวิตเราเดินในทางไหน เราอยากจะเลือกให้ชีวิตเราเลือกอะไรเข้ามา นั่นก็เป็นสิทธิ์ของตัวเราเอง ตราบใดที่ไม่กระทบหรือมันไม่ได้เดือดร้อนกับใคร สิ่งหนึ่งที่หลายคนมักจะหลงลืมไปอะค่ะ มันอาจจะคือชีวิตที่เป็นนาฬิกาทราย ทรายในขวดแก้วเราทุกคนมันมีจำกัดนะคะ คุณผู้ฟัง ชีวิตมันค่อนข้างสั้นมากๆเลย เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ไปคิดถึงความคิดเห็นของคนอื่น กลับมาสนใจแล้วก็มีเวลาให้กับความคิดและความรู้สึกของตัวเองจะดีกว่า วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับฟังไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android